นิทานไทยวันนี้เสนอเรื่อง กรรมของนายสิงห์ ลักษณะการตายของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโรคที่เป็น และอาการป่วยของบุคคลนั้นๆ ซึ่งทุกคนจะหลีกเลี่ยงความเจ็บ ความตายไปไม่ได้ ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติของสิ่งที่มีชีวิต แต่กฎธรรมชาติอันนี้ มนุษย์ปุถุชนก็กลัวกันหนักกันหนา เมื่อเกิดขึ้นกับผู้ใด ผู้ที่ใกล้ชิด ก็พยายามที่จะป้องกันและรักษาเยียวยา ใช้กลวิธีเพื่อให้บุคคลนั้นยังอยู่ใช้ชีวิตให้ยืนยาวต่อไป แต่จุดจบถึงจะป้องกันแก้ไขอย่างไร ก็ไม่พ้นมือมัจจุราชไปได้ ดังเรื่องที่จะเล่านี้ วัดเกือบจะร้างว่างเปล่าอยู่ใกล้หมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง เพราะมีหลวงตาบวชใหม่ กับสามเณรสองรูปเท่านั้น จำพรรษาอยู่ในพรรษานี้ แต่กิจวัตรของสงฆ์ทำวัดเช้าเย็น ออกบิณฑบาต ปัดกวาดศาลาและลานวัด ท่องบนสวดมนต์อยู่มิได้ขาด อยู่มาวันหนึ่ง หลวงตาเห็นโยมถือขันดอกไม้ เหมือนจะนิมนต์ไปทำกิจอะไรสักอย่าง หลวงตาจึงคว้าจีวร มาห่มเฉลียงอย่างลวกๆ แล้วลงนั่งบนอาสนะสงฆ์ แล้วถามโยมว่า ไปยังไงมายังไง มีธุระอะไรหรือโยม จะมานิมนต์หลวงตาให้เข้าไปในบ้านประพรมน้ำพุทธมนต์ หรือทำพิธีกรรมอะไรก็ได้ให้คนป่วยครับ อืม อาตมาไม่เคยทำนะโยม ไม่เคยทำก็ลองดูสิครับหลวงตา เผื่อคนป่วยหายจริงๆ หลวงตาแบ่งรับแบ่งสู้ เพราะตนเองไม่มีวิชาคาถาอาคมอะไร พอที่จะรักษาคนป่วยให้หาย และไม่เคยทำพิธีกรรมอะไร นอกเหนือคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า เมื่อโยมมานิมนต์ถึงวัด ชาวบ้านเดือดร้อน ครั้นจะไม่ไปก็ไม่สมควร จึงตัดสินใจไปตามคำนิมนต์ถึงอย่างไร ไปเยี่ยมดูอาการ ให้กำลังใจก็ยังดี จึงพูดกับโยมที่กำลังนั่งรออยู่ว่า ให้โยมกลับไปก่อนเถอะ อาตมาห่มผ้าจีวร เตรียมตัวเสร็จจะเดินตามหลังไป ว่าแล้ว หลวงตาก็กราบลงตรงพระประธานบนโต๊ะหมู่บูชา อธิษฐานว่า ขอให้กิจที่ข้ากระทำนอกลู่นอกทางของพระพุทธองค์ ขอจงอโหสิกรรม นี่เพราะชาวบ้านเดือดร้อน หวังพึ่งบุญญานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอจงดลบันดาล ให้การกระทำของข้าสำเร็จประโยชน์แก่ผู้เดือดร้อนด้วยเถิด ว่าแล้วก็กราบสามครั้ง ห่มผ้าจีวรคลุมสะพายย่าม ออกเดินอย่างสำรวมเข้าสู่หมู่บ้าน ตรงไปยังบ้านของคนป่วย ผู้คนต่างมาเยี่ยมดูอาการขึ้นลงบนบ้านเหมือนมีงานอย่างใดอย่างหนึ่ง คงจะมีญาติพี่น้องเยอะ หรือเป็นคนสำคัญมิใช่น้อย นิมนต์หลวงตา ทางด้านนี้เลยครับ ดอกไม้ธูปเทียน หม้อน้ำพุทธมนต์ เตรียมไว้เสร็จแล้ว เหลือแต่ให้หลวงตาทำพิธีครับ หลวงตานั่งลงแล้วยังงงๆอยู่ว่า จะทำพิธีอย่างไร นึกว่าพอมาถึงจะมาเสกเป่าผู้ป่วย ตั้งใจจะเอาบทอิติปิโส มาเจอแบบนี้ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ จะจุดธูปเทียนลงในระหว่างหม้อน้ำ และใช้บทอิติปิโส มหากรุณิโก ก็ยถาสัพพีภวตุสัพ ก็คงจะพอ ก่อนจะยกขันดอกไม้ขึ้น เหนือหัว แล้วตั้งนะโมสามจบ ก็เหลือบไปเห็นคนป่วยกำลังพูดเพ้อ ละเมออยู่อย่างขาดสติ ตำรวจมาแล้ว เขาล้อมบ้านไว้แล้ว เขาจะจับ ตำรวจอยู่ที่ไหนอ่ะ ยายคนหนึ่งถามคนป่วย รู้ว่าคนป่วยละเมออยู่ แต่ก็ถามไปอย่างนั้นเอง ที่จริงเขาละเมอไม่ได้สติหลายวันแล้ว ลบลบ เขาไปแอบ ตำรวจล้อมบ้านไว้แล้วเร็วๆ เขาทำทีจะลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ก็ถูกจับไว้ให้ลงนอนเหมือนเดิม ครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นอยู่อย่างนี้บ่อยๆ นายสิงห์ เขาป่วยเป็นโรคที่ใครๆไม่รู้สาเหตุ เพราะญาติพี่น้องเคยนำไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายแห่ง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น จึงได้นำมารักษาด้วยหมอและยาแผนโบราณตามบ้านเกือบถึงปี จนกระทั่งลูกเมียญาติพี่น้องปรงตก และสิ้นค่าใช้จ่ายในการรักษามาก จนกระทั่งวัวควายไร่นาที่เคยมีอยู่ก็ขายหมดเกลี้ยง ไม่รู้จะรักษาอย่างไรแล้ว แม้จะรักษาทางไสยศาสตร์มาแล้ว ก็หลายหมอ ต่างบอกว่าจะหาย แต่ทุกคนก็หลอกเอาเงินไปใช้คนละหลายพัน จนกระทั่งได้ไปนิมนต์ท่านหลวงตาที่วัดมาทำพิธีให้ ให้สูเอากำแพงมาล้อมบ้าน ฝาเรือนประตูหน้าต่าง ปิดให้มิดชิด เขาจะมาขนเอาข้าวของ เขาจะมาเอาไก่ เอาวัวเอาควาย ให้อีนางกับแม่อีนางไปหลบหลังตู้เร็วๆ ไปเร็วๆ เขาจะมาแล้ว ทุกคนก็ได้แต่ฟังด้วยจิตใจหดหู่สังเวช และคนส่วนใหญ่ที่มาดูอาการ ก็เพียงแต่มาสังเกตดูว่านายสิงห์จะระเมอเพ้อฝัน หรือแสดงอาการอย่างไร จะตายหรือยัง นายสิงห์ป่วยทนจริงๆนะ ทำไมแกเพ้อละเมออย่างนั้นล่ะพ่อ พ่อลูกกำลังสนทนากันใต้ต้นมะม่วงในบริเวณบ้านของนายสิงห์ หลังจากลงจากบ้านดูอาการป่วยของเขา ที่จริงพ่อกับนายสิงห์ก็เป็นเพื่อนกันนะ สมัยเป็นนักเรียนชั้นประถมด้วยกัน ก็เรียนอยู่ห้องเดียวกัน นายสิงห์เรียนหนังสือเก่ง เป็นคนฉลาดกว่าเพื่อนทุกคนในห้อง นายชิงเพื่อนนายสิงห์พ่นควันบุหรี่อย่างอารมณ์ดี แล้วก็เล่าต่อไปว่า แต่ฐานะทางบ้านแกเป็นคนขัดสน เสื้อผ้านักเรียนก็นุ่งผืนเก่าๆขาดๆ ปะแล้วปะอีก สมัยก่อนไม่มีแจก นักเรียนยากจนอย่างนี้หรอก อย่างดีก็ขายข้าวขายปอ ครบรอบปีจึงจะได้ซื้อชุดใหม่นุ่งสักที แล้วพ่อสิงห์บอกว่าตำรวจมาล้อมบ้าน ไม่เห็นมีตำรวจเลยนะพ่อ นั่นสิ พ่อกำลังจะเล่าให้ฟัง พอออกจากโรงเรียน นายสิงห์ก็ช่วยพ่อแม่ทำนา แต่นาก็มีน้อยไม่พอกิน ไม่ได้ขายข้าว ฐานะจึงขาดขาดเกินเกิน จะไปรับจ้างที่ไหน งานการก็หายาก พ่อแม่เขาก็ออกเที่ยวหาขอข้าวสาร จากหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านโน้น แต่นายสิงห์มันเห็นว่าพ่อแม่ยากจน มันจึงไปลักเล็กขโมยน้อย ลักเป็ดลักไก่ มาเลี้ยงครอบครัวบ่อยๆ พอบ่อยๆเข้า ก็ถูกจับพ่อแม่ไม่มีเงินเสียค่าปรับ มันก็ถูกจำคุก ครั้งละเดือนบ้างสองเดือนสามเดือนบ้าง เพราะไม่ใช่โทษนัก หากแต่เสียค่าปรับมันก็จะไม่ติดคุก เมื่อมันอยู่ในคุก มันก็มีเพื่อนที่เป็นหัวขโมย นักเลงรู้จักคนพวกนี้มาก ออกมาเพื่อนก็มาชวนไปลักวัวลักควาย ปล้นชาวบ้าน ทำให้เดือดร้อน จนมีชื่อเสียงเรียกเสือสิงห์ ลูกเมียใครไม่ว่า เมื่อมันมีโอกาสมันจะจับข่มขืนทันที ตำรวจในอำเภอและในจังหวัด หมายหัวหมายเลขหนึ่งที่จะทำการปราบเสือสิงห์ ต่อมาเสือสิงห์ถูกจับติดคุกสิบปี แต่ได้รับการอภัยโทษ เนื่องจากในวันสำคัญของในหลวง เพราะนายสิงห์มีความประพฤติดี เหลือติดคุกเพียงห้าปี ช่วงนั้นประชาชนก็นอนตาหลับไม่เดือดร้อน พอได้ข่าวว่าเสือสิงห์จะออกจากคุก ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กัน ว่าเสือสิงห์จะมาอาละวาด อีกก็พากันระมัดระวัง เตรียมตัวรับสถานการณ์ พอถึงวันเสือสิงห์ออกมาจริงๆ เขาก้มลงกราบตักพ่อแม่ แล้วพูดด้วยเสียงน้ำตาคลอว่า พ่อแม่ครับ ผมจะขอบวช ก็ดีสิลูกจะได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ กลับเนื้อกลับตัวสมัยจะได้ไม่พาพ่อแม่ไปตกนรกด้วย พ่อแม่ต่างก็ดีใจ เที่ยวโพธนาให้คนรู้จักทั่วบ้านว่า ลูกชายตัวกลับใจแล้ว และจะขอบวชในพระพุทธศาสนา ในวันบวชนั้น พ่อแม่ไม่ได้จัดงานพิธีแต่อย่างใด เพียงแต่ถือผ้าไตรจีวร บาตรและเครื่องบริขารอื่นๆ ที่ท่านผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านหลายคน บริจาคให้ นำมาบวชกับอุปัชฌาย์ที่วัด ฉันว่าเสือสิงห์บวชได้ก็ดีนะ ชาวบ้านจะได้นอนตาหลับ ฉันก็คิดเช่นนั้นน่ะ แต่คนหมู่บ้านโน้นเขาสาปแช่งเหมือนจะกินเนื้อกินกระดูก ก็พวกเขาเจ็บใจที่ลูกเมียและญาติพี่น้องเขาได้รับความเสียหาย เขาไม่ลืม แต่ก็น่าให้อภัยเขา ที่เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เราอีก สองคนนั่งสนทนากันที่หน้าโบสถ์ขณะที่เขากำลังบวช แล้วพ่อสิงห์ทำไมสึกมามีลูกเมียล่ะพ่อ ลูกสงสัย ถามพ่อขึ้นขณะนั่งฟังด้วยความสนใจ พ่อเขาจึงเล่าต่อไปว่า เขาบวชในพระพุทธศาสนา ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนกระทั่งสอบได้นักธรรมชั้นเอก ก็พอดี พ่อของเขาตาย ไม่มีใครเลี้ยงแม่ กับอีกอย่างหนึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ปลดเกษียณ พอดีเขาตั้งใจจะสมัครแข่งขันผู้ใหญ่บ้าน จึงตัดสินใจสึกออกมา ผลเป็นอย่างไรอะพ่อ ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านไหม เขาได้เลือกตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน สมความตั้งใจเพราะเขาพูดดีพูดเก่ง มีปฏิภาณโวหาร ถ้าเขาบวชไปนานๆอาจได้เป็นถึงพระมหาปรริญญาก็ได้นะ อาจเป็นพระผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือก็ได้ หรือถ้าเป็นลูกคนมีฐานะดี ก็อาจจะได้เรียนหนังสือเป็นใหญ่เป็นโตของบ้านเมืองก็ได้ แต่เขาก็ไม่มีโอกาส ทำไมอะพ่อ พ่อสิงห์ออกจากผู้ใหญ่บ้านละพ่อ ลูกชายยังสงสัยไม่หาย ได้ซักถามผู้เป็นพ่อไปเรื่อยๆก็คนที่ยังมีทิฏฐิรังเกียจ และคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามหาทางกลั่นแกล้ง ร้องเรียนทางอำเภออยู่บ่อยๆ เขาทนไม่ได้จึงยื่นใบลาออก มาประกอบสัมมาอาชีพทำนาอยู่กับลูกเมีย และมาป่วยไม่หายน่าสงสารอยู่นะ คงเป็นเพราะกรรมที่เคยลักเคยปล้นเคยถูกตำรวจไล่ตามจับ เขาจึงได้พ้นเพ้อละเมออย่างนั้น พระท่านว่าลักษณะอย่างนี้เป็นกฎแห่งกรรมที่เขาต้องป่วยทนทุกข์ทรมานเกือบปี สองพ่อลูกก็ชวนกันขึ้นบ้านนายสิงห์อีก เพื่อดูหลวงตาประกอบพิธีกรรม หลวงตาสวดชยันโตยถาสัพพีเสร็จ ก็ใช้ใบมะยมประพรมน้ำมนต์ให้กับคนป่วย นายสิงห์สะดุ้งหนาวร้องโอดโอย พอแล้วพอแล้ว กลัวแล้ว ไม่นานเขาก็ม้อยหลับไป และตื่นเอาตอนเช้าไม่พูดละเมออะไร พอตกตอนบ่าย เขาก็นอนหลับสบายอย่างไม่มีวันกลับฟื้นคืนมา หลวงตาคิดหนักนอนไม่หลับ ไม่เป็นอันทำกิจวัตรประจำวัน คิดเพียงว่านายสิงห์ถูกน้ำมนต์เราหรือเป็นเพราะบุญกรรมของเขาที่มีเท่านั้นเหรอ